วันนี้เราอยู่ที่สนามคลอง5นะครับ เราเอารถแข่งมาแข่งนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาหาคนที่ใครจะเป็นสายแดกของทางDaivoนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีตัวขี่2คน เอาไหร่มั่นใจแค่ไหน
100% ครับ
จะได้กี่วิ
10 วิ
10 วิมาดูนะครับว่าบักบุญมีจะขี่ V4 ได้เวลาเท่าไหร่
แรงจ้า
แรงนะเฮียกูบอกเลย
แรงมาก
มึงไม่ burn ยางไม่เชื่อกูมันไม่เหมือนรถเล็กไอ้เหี้ยถ้ามันไม่เหนียวมันออกไม่ได้
เขาให้รีบออก
มึงก็ต้อง burn ก่อนไอ้เหี้ยหน้าเส้นอยู่ที่มึงไม่ได้อยู่ที่เขา โอ้ย นี่ ไป9 9 9 9 9ไอ้ ไอ้ กราบสวัสดีครับน้องๆหนูๆเยาวชนทั้งหลายนะครับวันนี้เราอยู่ที่สนามคลอง5นะครับเราเอารถแข่งมาแข่งนะครับมี S 1000ปาทูมี V4 มี ZX10 นะครับผมคนที่จะแข่งนะครับวันนี้เราจะมาหาคนนะครับน้องนายคือน้องชายผมแท้ๆไอ้บุญมีนี่คือน้องชายบุญธรรมแบบว่าหางแถวอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าวันนี้เราจะมาหาคนที่ใครจะเป็นสายแดกของทางDaivoนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีตัวขี่2คนใครทำเวลาได้ดีที่สุดเราจะให้คนนั้นเป็นคนขี่เดี๋ยวรุ่นนี้คือซ้อมจะได้ขี่กันคนละคันบุญมีนี่แค่ขี่ไส้10รอบหนึ่ง V4 รอบหนึ่ง S 1000รอบหนึ่งน้องนายก็ได้ขี่ไส้10รอบหนึ่ง V4 รอบหนึ่ง S 1000รอบหนึ่ง
คนละ3 คัน
คนละรอบ
ใคร คันละรอบใครได้เวลาดีที่สุดจะได้แข่งตอนดึกแล้วก็เดี๋ยวตอนดึกถ้าได้แชมป์ได้โพเดียมใครเวลาเร็วสุดได้เป็นตัวขี่ของDaivoต้องบอกว่าบุญมีเพิ่งขี่ตัวพันครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
เพิ่งจับครั้งแรกน้องนายก็มีจับมาสนามที่แล้วก็ได้แชมป์มานะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเซ็ตรถและเดี๋ยวเราลงรุ่นนี้ซ้อมดูเวลาคนละหนึ่งรอบดูดิว่าใครจะได้เวลาเท่าไหร่ได้ครับดีที่สุดโอเคคนดูเชียร์ใครนะฮะก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะผมอ่านคอมเมนต์หมดเลยนะใครที่อ่านคอมเมนต์ผมจะกดไปกดหัวใจไว้นะครับผมไป มาครับรันแรกของบุญมีจะได้เวลาเท่าไหร่มั่นใจแค่ไหน
100% ครับ
จะได้กี่วิ
10 วิ
10 วิโอ้ยอันนี้เขาหวังกี่วิ
โอ้ย 9
โอ้
9 ครึ่ง
ไปเข้าเลนนี้เลยถ่ายง่ายๆอ้อมน้ำไป มาชุดหนึ่งที ไม่ต้องรีบรอไฟเขียวเขียวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยออก ไปเข้าเส้น11.3 โอ้ สบายอย่างนี้
ซิวโอ้โห
ขี่อย่างนี้โอ้ยแม่งใช้รอบเครื่องไม่หมดไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเร็วเกิน
ไปดูกติมาไป เมื่อกี้มึงวิ่งได้11กว่ามึงใช้รอบเครื่องไม่หมดกูบอกแล้วแรงม้ามันจะมาออกตอนท้ายๆพลาดไปแล้ว1คันแล้วเดี๋ยวต่อไปน้องนายคอมต่อเลยออกตัวช้าด้วยเอาอย่าคอยดูน้องนาย
RT ไม่เวลา ET ไม่เวลา RT คือ พอเหลืองปุ๊บต้องออกเลย มันมานั่งรอ1 2 3ในใจ
อ๋อเหรอ
เออ
เอาเมื่อกี้นึกว่าออกกี่ตอนไหนก็ได้
ไม่ใช่เวลา RT
เออว่ะ เออว่ะอ้าวไม่รู้ถือว่าน้องนายได้เปรียบ คือไฟเขียวลงคือออกเลยไป น้องนายไฟไม่รอนะไฟไม่รอนะ เห็นปะใช้รอบกด โน่ใช้รอบหมด 10.7
อ่อนอ่อนอ่อน ขับอ่อนกับผมเยอะเลย
มึง 11.8 ไอ้ควาย
ไม่ผมไม่รู้ไฟไง
ไปเดี๋ยวมึงแก้ตัวดูคติไปเอาดูคติออกมาไป รอบนี้เดี๋ยวพี่นอยจะลงด้วยดูดิว่าคาวาเนี่ยพี่จะแดกพวกเราเปล่า ถ้าแดกนี่เลือกเป็นตัวขี่เลยนะกลัวมือเข้าเกียร์ด้วยนะ
ได้
ไอ้รอชม
เรียบร้อยครับโคตรกากโคตรกาก โคตรกากโคตรกากโคตรกาก
กี่ได้อะไรนะ
เจ็ดกว่าพี่
11 กว่าน้องนายโอ้ยเฮียกูกับมึงต่างกันแค่ 0.1 เองโอ้โห มึงภูมิใจมากเลยเหรอ 0.1 เนี่ยไปดูกติเข้า
ภูมิใจครับ
อย่าลืมรถคันนี้เล่นได้เกียร์3เกียร์4เกียร์1เกียร์2เกียร์1ออกได้เพิ่มสับ2แล้วลากยาวลากยาวเกือบหมดแล้วก็ค่อย3 4มาดูนะครับว่าบักบุญมีจะขี่ V4 ได้เวลาเท่าไหร่
แรงจัด
แรงนะเฮียกูบอกเลย
แรงมาก เอาขาขึ้นไม่ได้
10.9 ครับผมโอ้โห
เดือดจัด
ขาขึ้นไม่ได้เลยอะ
ใช่มันแรงมาก
มันยังไงนะ
คือแบบ ไปเงี้ย
ขามันเอาขึ้นไม่ได้
ไม่มีแรงยก
แรงจัด ไปเอาต่อไปเป็นรอบน้องนายเมื่อกี้ได้ 10.9 นะเฮ้ยเริ่มต่ำโลเริ่มต่ำแล้วเมื่อกี้
เร็วอยู่
10.9 แรงไหมเฮียไม่เห็นเอาขาขึ้นเลย
แรงจัด
เอาขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
เอาขาขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไอ้เฮียแล้วกูจะขี่ยังไงวะสองขาไม่เอาขาขึ้น
แรงจัดแรงจัดอ่ะอยากเจออ่ะมันเก่งอ่ะไม่ได้เก่ง ออกเป๋แน่นอนออกเป๋อ่ะไม่ได้เก่ง
เฮ้ยบุญมีชนะรอบนี้บุญมีชนะครับรอบนี้ตะกี้ 10.8 น้องนายได้ 10.9 รอบนี้มึงชนะเสมอกัน 1-1 เดี๋ยวตัดสินรอบ
แรงจัด
S1000
ได้
คือแม่งแดกนี่คือรถแรงคือมึงต้องขี่ได้ด้วยนะ
ผมก็อยากเจอนะครับว่าเขาจะตึงขนาดไหนก็แบบ เขาไม่ได้ขี่เก่งอะไรหรอกเขาแค่แบบ เขาแค่พูดมากอ่ะ เขาพูดมากเขาไม่ได้ขี่เก่งอะไรหรอกแอ๊กแอ๊กไปวันๆนี้นั่นแหละ
10.9 เมื่อกี้ 10.9
มึงไม่ burn ยางไม่เชื่อกูมันไม่เหมือนรถเล็กไอ้เหี้ยถ้ามันไม่เหนียวมันออกไม่ได้
เขาให้รีบออก
มึงก็ต้อง burn ก่อนไอ้เหี้ยหน้าเส้นอยู่ที่มึงไม่ได้อยู่ที่เขา
อุ้ย เนียนว่ะ
10.6 ครับเมื่อกี้บุญมีได้อะไร
11 7 11กว่า
น่าจะไม่ได้เมื่อกี้เฮียบุญมีไม่ burn ยางไง ไป
ลื่นจัดอ่ะ คันลื่นอ่ะ หรือเปล่าวะ คันลื่นหรือเปล่าวะ
อ๋อไอ้เหี้ยตีนกูไปเหยียบเบรกหลังรถมันถอยกูว่าไอ้เหี้ยรถคลัตช์ไหมเหรอวะ
ผมก็ว่าคัดพังเมื่อกี้
เมื่อกี้ตอนพี่เข้าเส้นอ่ะมันเสียงดังงื้นหรือว่า
มันรอบมันฟาดทิ้งไปเลยพี่ไปเลย
แสดงว่าคลัตช์ไปแล้ว ใช้รอบสุดไม่ได้แล้ว ใช้ได้แค่รอบไม่สุด ไปครับตอนนี้เป็นรุ่นของคาวาซากิเลยครับตอนนี้บุญมีไม่อยู่นะครับผมบุญมีเอารถไปสลับ S1000 อีกคันหนึ่งมานะครับก็เลยเป็นน้องนายขี่2 รันเลย ตอนนี้เวลาดีสุดของคาวาอยู่ที่ 10.6 นะครับ เมื่อกี้น้องนายวิ่งไป 10.7 10.6.3 2
ไอ้คันล่างผมเท่าไหร่ไม่แน่ใจ
ไม่2ก็3ตอนนี้แต่ว่ายังไงก็ได้ชิง2 3อยู่แล้วมีลุ้นอยู่คือตอนนี้ไม่2ก็3คือลุ้น1 2 3เลยแต่ว่ารอคนอื่นก่อนว่าผลจะออกมาเป็นไง ละชุดคนละชุด ไป โอเค ชูทีหนึ่ง เฮ้ย
ออกเมื่อไหร่แล้วค่อยออกนะ
ชุดใหม่อีกรอบหนึ่งชุดใหม่อีกรอบหนึ่ง ตั้งดีๆตั้งรอบดีๆแล้วค่อยออก อย่าออกแบบอย่าออกไฟแดงเอาออกตั้งรอบออก ตั้งคอตรงๆไม่งั้นรถมันจะเบี้ยว เอาใหม่เปิด ไป หาตำแหน่งคัด เอ้ย
เฮ้ยมันของจริงเลยอ่ะ
ยังเอาอะครับแล้วนะ ที่หนึ่งอยู่นะเฮ้ยเอาเรื่องว่าบุญมีบุญโฮมอ่ะ
ตัว ไอ้บุญมี ตัวมันเมาด้วยเปล่า
โอ้ยหายเหนื่อยเลยสัตว์หายเหนื่อยเลยเอาจริง ตอนนี้ที่หนึ่งแล้ว เก็บรายละเอียดตอนออกตัวเกียร์2เกียร์1เกียร์1ไม่ต้องหมด ลงได้ไหมเดินให้หน่อยนะไม่น่าจะเร็วกว่า ชุด ค่อยๆนิ่งๆหารอบคัดอย่าลืมปิดชิว โอ้ย นี่ ไป9 9 9 9 9 9 9เอ้ยเอ้ย เอ้ย
วันนี้มันเอาอ่ะน้อย มันเอาอ่ะ ชนะแบบตึงๆอะครับงงเลยได้ 9.9 วิ่งยังไงหรอ โหดเกินอะไรอย่างเงี้ยขับตึงเกินอะแบบไม่เคยมีใครขึง9เลยไม่เคยเห็นเลยมีรถไฟฟ้าอะไรก็ไม่รู้มีแต่10โอ้ไม่แรงไม่แรง แค่นั้นแหละ
ได้โพเดียมกลับไปฮะ
ผมลง9พี่หน่อยเท่าไหร่
9พี่อ๋อเฮียมึงยามกูซะแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ผมได้9ไง
มึงได้ 9.9 กูเอามือเข้า 1.2 ไอ้ 10.2 อันเนี้ย 10.0 โอ้ยเฮ้ยผมตะวันไม่นับตอนนี้บุญมีได้ที่หนึ่งของสายแดกอยู่
ธรรมดาครับ
EP ถัดไปเดี๋ยวรอดูว่าบุญมีกับน้องนาย circuit ใครจะได้เวลาเร็วกว่ากัน และเดี๋ยวคนนั้นจะเป็นคนที่ได้แข่งรถ circuit นะครับผมรอติดตามชม EP ถัดไปอยากเห็นบุญมีทำอะไรอยากเห็นน้องนายทำอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ
ที่หนึ่งครับผม เพราะว่ามีคันเดียว